Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
อ่ะถ่ายแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับน้องอะไรครับ
น้องบิ๊กไบค์ครับ ตอนนี้ผมผมโตแล้ว
ว้าโตแล้ว อ๋อ ไม่รู้จักลุงตู่ป่ะ
รู้รู้จักสิ
ลุงตู่คือใคร
ลุงตู่คือนายก
นายกอะไร
นายนายกรัฐมนตรี
เหรอลุงตู่ชื่อจริงชื่ออะไร
ประยุทธ์ จันทร์โอชา
ว่าแล้วลุงตู่หล่อไหม
หล่อได้ไงแก่ขนาดเนี้ย
<laughs> แล้วแล้วรู้ป่าวว่าลุงตู่กินข้าวกับอะไรครับ
ใครจะไปรู้อะ
อ้าวแล้วไบร์ทไม่รู้อ่ะ
ไม่มีใครรู้เลย
เหรอแล้วลุงตู่ดุไหม
อืมก็ดุนะ
ดุเหรอ ลุงตู่โหดไหม
วันวันนี้โหดกว่าเดิมอีก
โหดยังไง หื
ด่าคนมาเยอะแล้วนะสิ
ด่ายังไงครับ
ไม่รู้
เอ้าลุงตู่ชอบด่าเหรอ
ใช่
เหรอ
ตอนเป็นทหารยังด่าอีก
ด่าใคร
เออไม่ใช่ ด่าเฮ้ยเคย ด่าลูกน้องที่เออเป็นทหารในทีวี
เหรอ
ใช่
อืม
ยิงยิงไม่ได้เรื่องยิงไม่ได้โดน
ยิงอะไรยิงปืนนะนะ
ใช่ก็มีคนโดนอยู่นะ
เหรอ
มีคนยิงโดนแล้วก็ยิงไม่ค่อยจะโดน
เหรอ แล้วไบร์ทรู้จักลุงตู่ได้ไงครับ หืม
อ้าว
ไบร์ทรู้จักลุงตู่ได้ไง
พี่ภูบอก
เหรอ
ใช่
เหรอ แล้วลุงตู่เท่ไหมตอนใส่ชุดทหาร
อือหือ หน้าเนี่ยเป็นเหมือนตอนเด็กๆเหมือนเดิมทำแบบนี้
เนี่ยตอนเด็กๆลุงตู่ทำหน้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ไหนทำยังไง เนี่ยหน้าลุงตู่ตอนเด็ก
ใช่
ๆอืม
ทำปากแบบนี้เลย
เหรอ
ใช่
แล้ว แล้วลุงตู่ตอนนี้ลุงตู่ทำอะไรอยู่
ใครจะไปรู้
อ้าว แล้วลุงตู่ฉีดวัคซีนยัง
น่าจะฉีดแล้วอ่ะ
อ้าวแล้วไบร์ทฉีดยังอ่ะ
อ้าวก็ไม่ได้ติดโควิดจะฉีดได้ไง
<laughs> โอเค แล้วบอกเพื่อนๆอย่าลืม เชียร์ลุงตู่ด้วยนะ
อย่าลืมเชียร์ลุงตู่ตอนตอนที่เอิ่มลงลงค่ายทหารนะคะ
แล้วใบใบรักลุงตู่ป่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะ
อ้าวแล้วไบร์ทอะรู้ไบร์ทอะรักลุงตู่ไหม
ใครจะไปรู้ไปก่อนจะไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวแล้วไบร์ทไม่รักเหรอ
ก็รักนะ
รักใคร
ลุงตู่ไงไม่รู้เรื่อง
ลุงตู่คือใคร
ถามไปแล้วยังจะตอบอีกเหรอ
อ้าวก็จำไม่ได้เผื่อคนอื่นเพื่อนๆจำไม่ได้ไง ลุงตู่คือใคร
จำ คนคนดูน่าจะจำได้แล้วมั้ง
เอ้า ลุงตู่ชื่อจริงชื่ออะไร ขออีกรอบ
ประยุทธ์ จันทร์โอชา
เป็นอะไร
เป็นนายก
นายกเต็มๆอะไร
ชื่อ นายกเต็มเต็ม
ก็ <laughs> นายกอะไร
นายกรัฐมนตรี
ของประเทศ
ของประเทศไทย
สุดยอด นี่รายงานตัวด้วยผมชื่อเด็กชายอะไร
เด็กชายวุฒิพัฒน์ลำไพพัฒน์
อายุกี่ขวบ
ห้าขวบจะใกล้หกขวบแล้วครับ
โอ้ โอ้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ถ้า จะกดเยอะไหมทีนี้
กดอะไร
กด กด กดไลค์เนี่ยเนี่ยทู จะกดไหมฮะแบบนี้อ่ะ
อืม
นั้นโดนต่อยหน้านะ
นครพูดไงนคร
ใครจะดูวะ
<coughs> บายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเพื่อนๆ
ดูอันนี้คือเกมที่ที่ได้เงินได้นะ
เดี๋ยวเอาไว้ค่อยรีวิวนั้นนะลูก
โอเคบายบายลุงตู่ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมารีวิวอันนี้นะ
ครับผมบอกลุงตู่เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ลุงตู่ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
คนที่ดูอยู่ ให้กำลังใจลุงตู่ด้วยนะครับ
<laughs> โอเคครับ